วันนี้ก็มีสินค้าใหม่มานำเสนออีกแล้วครับผมกับลำโพงบลูทูธ4นิ้วครับผม
ตั้งใจให้ดีสงกรานต์นี้สัญญาให้มาแน่นอน
ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดของเรานะครับผมพัฒนามาจากรถแห่ครับตัวนี้เป็น180องศาครับผมชุดนี้ก็ออกแบบมาเหมาะสำหรับในห้องนะครับผมเพราะว่าตัวนี้รูปลักษณ์เล็กและเป็นดอก4นิ้วจะได้ความชัดความคมของเสียงครับผมรูปลักษณ์ตู้เราก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม180องศานี่เป็นตู้ดิบๆเลยนะครับหน้าดอกก็จะเป็นอย่างนี้ครับข้างหน้า2ดอกแล้วก็มีด้านข้างอีกข้างละดอกครับ power เราก็สามารถเสียบไมค์ด้วยนะครับผมชุดนี้สามารถร้องไมค์มี Echo ในตัวด้วยนะครับผมครับมีปุ่ม gain ครับผมอันนี้ก็ปรับเบสครับอันนี้ก็ปรับแหลมครับผมสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้สามารถรับคลื่นวิทยุได้ครับผมไฟก็สามารถใช้ทั้งไฟบ้านได้นะครับผมนี่ครับผมไฟรถยนต์ก็ใช้ได้ครับผม12โวลต์24โวลต์ใช้ได้หมดครับผมรุ่นแรก 2,590 บาทครับรุ่นนี้ก็ฟรีค่าส่งนะครับส่งฟรีเหมือนกันรุ่นนี้รุ่นที่2ครับก็ขยับเกรดดอกขึ้นมาอีกครับผมชุดนี้ก็ราคา 3,790 บาทส่งฟรีเหมือนกันครับผมดอกนี้ราคา450 บาทดอกนี้ราคา200 บาทครับผมรูปลักษณ์ดอกไม่ว่าเป็นแม่เหล็กก็ต่างกันครับผมเสียงดีก็แลกมากับฟังก์ชันที่แพงมากขึ้นราคาที่แพงมากขึ้นครับผม
กลางนี้สัญญาให้มาแน่นอน สงกรานต์นี้สัญญาให้มาแน่นอน
มาฟังอีกหนึ่งชุดครับผมกับอีกหนึ่งราคา 3,790 บาทชุดนี้ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผม
สาวบ้านนาที่ชื่อปลานี หากบทเพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดีสงกรานต์นี้สัญญาให้มาแน่นอน สงกรานต์นี้สัญญาให้มาแน่นอน
ครับผมเป็นไงบ้างครับผมฟังเสียงแล้วกับชุดราคา 2,590 บาทส่งฟรีทั่วประเทศครับผมกับดอกรุ่นธรรมดาครับนี่ดอกละ200 บาทนะครับผมครับแล้วก็อีกหนึ่งเกตครับผม 3,790 บาทครับผมกับดอก KTH ครับผม2ชุดนี้ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผม2ชุดนี้เราออกแบบสำหรับฟังในบ้านครับผมข้างหลังจะมี port ลมครับผมถ้ายิ่งตั้งติดฝาบ้านยิ่งเสียงดีครับ2ชุดนี้ครับผมครับก็ฝากไว้อีก2ชุดครับผมกับบลูทูธ4นิ้วครับผม2รุ่น2ราคาครับผมแล้วก็ฝากไว้อีกครับกับบลูทูธกระบี่กระรุ่นของเราไม่ว่าจะเป็นตัว999 บาทครับผม 1,790 บาท 2,990 บาท 3,490 บาทครับชุดรถไถครับผม 3,990 บาทบลูทูธพลังงานแสงอาทิตย์ของเราก็ฝากด้วยกับคลิปนี้ครับผมแล้วก็คลิปต่อไปเราจะนำเสนอสินค้าอะไรประเภทไหนครับผมก็ฝากติดตามคลิปต่อไปครับขอบคุณครับผม สนใจสั่งซื้อสินค้าของเราได้ที่เพจบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัดครับผมเข้าไปที่ Facebook ของท่านหรือ Google แล้วก็พิมพ์คำว่าบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิครับผมคลิกเข้ามาในลิงก์ของเราเลยครับผมในเพจเราก็จะมีสินค้ามากมายให้ท่านเลือกครับผมสนใจสินค้าตัวไหนก็แคปหน้าจอหรือก๊อปรูปนั้นๆครับส่งไปใน inbox บริษัทเราได้เลยครับผมเราจะมีพนักงานคอยตอบครับผมย้ำนะครับผมสินค้าของเราต้องสั่งทางเพจ Facebook ของเราเท่านั้นครับผมสนใจสินค้าตัวไหนหรือมีคำถามเกี่ยวกับเครื่องเสียงหรือต่อสายไม่ถูกปรับสายไม่เป็นครับส่งก็เป็น inbox เราเลยครับผมจะมีพนักงานคอยตอบคอยบริการท่านอยู่ตรงนั้นครับผมและอีกหนึ่งอย่างครับห้ามลืมไปเด็ดขาดครับผมก่อนโอนตังทุกครั้งครับลูกค้าต้องดูและตรวจสอบให้มากที่สุดครับต้องเป็นชื่อบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัดเท่านั้นครับชื่อบัญชีครับผมเลขบัญชีอื่นหรือชื่ออื่นยังไงก็ห้ามโอนเด็ดขาดครับผมเมื่อตรวจสอบบัญชีเป็นชื่อบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัดแล้วครับผมให้มั่นใจได้เลยว่าได้รับสินค้าแน่นอน 100% ครับผมและหนึ่งช่องทาง YouTube ครับเอกซาวด์ชัยภูมิครับฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมคุณครับผม